เป็นขวัญใจ เอฟ ซี หลาย ๆ คนนะครับ เข้าศูนย์ตลอดหล่อๆ ค่าออปชั่นไม่ต้องพูดถึงมาเต็ม ๆ ท่อนี้เขาใส่ เอ แซด ซี มานะครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียง แปดพัน บาทเอง บัตรประชาชนใบเดียวออกรถ บัตรประชาชนใบเดียวออกรถ ท่านขับรถกลับบ้าน ท่านขับรถกลับบ้าน รับตัวเข้ามาอีกหนึ่งคันครับ เป็นรถ turn มานะที่เป็นขวัญใจ เอฟ ซี หลาย ๆ คนนะครับ HONDA CITY หนึ่งจุดศูนย์ RS Turbo Hatchback ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม ป้ายแดงขายอยู่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถมือเดียว อุปกรณ์คู่มือกุญแจสำรอง รถเข้าศูนย์ตลอดนะครับนะทุกระยะ วันนี้มาอยู่ที่รถบ้านพลอยขวัญขาย สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง แปดพัน บาท ด้านหน้าก็บ่งบอกแล้วครับ Honda อาร์ เอส นะครับมาดูสภาพภายในหน่อย โอ้โห เห็นไหมใสๆเลยน็อตไม่มีขยับสักชิ้นเลยอ่ะไม่มีรอยหักไม่มีรอยเชื่อมเลยนะเจ้าของดูแลดีจริงๆ มาด้านข้างหล่อๆ ใส่แม็กสิบหก ยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะใหม่ทั้ง สี่ ล้อเลยเป็นมิชลินทั้ง สี่ ล้อนะครับรับประกันไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วม ไม่มีไฟไหม้เลขไมล์แท้นะครับนี่ตัว อาร์ เอส เบาะตัดลายแดงแบบนี้นะ หนังกึ่งกำมะหยี่นะนี่แผ่นเพจอยู่ด้านนี้นะครับแผ่นเพจค่าออปชั่นไม่ต้องพูดถึงมาเต็มๆนะครับด้านหลังกว้างขวางมากเลยนะเนี่ยนั่งสบายๆด้านท้ายเขียนว่าอะไรนะ City อาร์ เอส มีสปอยเลอร์หลักไฟเบรกดวงที่สามเสาคลิปฉลามนะครับเซ็นเซอร์สองจุดนะครับกล้องมองหลังท่อนี้เขาใส่นะ เอ แซด ซี มานะครับผมนี่หล่อๆแบบนี้เลยนะท้ายพูดถ้าเรามีของแล้วพักเลยนะไปขายของตลาดนัดหรือมีของมีสัมภาระสบายๆใครมองหาอยู่ผ่อนเริ่มต้นเพียง แปดพัน บาทเองแคมเปญดีๆเช่นเดิมครับบัตรประชาชนใบเดียวออกรถมี เอฟ ซี ถามผมมาเกือบทุกคลิปเลยพี่ผมดูคลิปพี่แล้วอ่ะไม่เข้าใจว่าใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถยังไงแค่ท่านผ่อนบัตรวีซ่ามาสเตอร์อีออนอีซีบายผ่อนบ้านผ่อนรถหรือมีสินเชื่อใดๆก็ได้เกินสิบสองรอบบิลสามารถมาเช็คสิทธิ์กับผมได้นะครับถ้าได้สิทธิ์ได้วงเงินท่านขับรถกลับบ้านใช้บัตรประชาชนใบเดียวแล้วถ้าไม่ได้ล่ะเตรียมเอกสารมาเลยครับกันเหนียวบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านสลิปเงินเดือน statement หกเดือนนั่งรอเลยครับรู้ผลภายหนึ่งชั่วโมงขับรถกลับบ้านเหมือนกันออกได้ทุกอาชีพปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใครเกิดเดือนตุลาบอกตั้มด้วยนะครับผมมีของขวัญวันเกิดให้ด้วยลูกค้าที่เป็นสลิปนะครับวันที่มารับรถนำสลิปมาแลกคูปองน้ำมันกับตั้มได้อีก หนึ่งพัน บาทฝั่งคนขับเนี่ยมาครบเลยนะ paddle shift มาครบนะ multifunction ซ้ายขวาจอตรงกลางเกียร์ออโต้นะครับใครมองหาอยู่นะครับกับรถห้าประตูนะไซส์นี้นะผ่อนเริ่มต้นเพียง แปดพัน บาทกับ HONDA CITY หนึ่งจุดศูนย์ อาร์ เอส Turbo Hatchback ปี สองพันยี่สิบเอ็ด วันนี้มาอยู่ที่รถบ้านพลอยขวัญนะครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท รถเข้าศูนย์เช็คศูนย์ทุกระยะนะครับอุปกรณ์คู่มือกุญแจสำรองครบชุดจัดได้ทุกอาชีพนะครับอย่าช้า ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ แปด สอง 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 หรือ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง สาม แปด สี่ ขอสายตั้มนะครับเดี๋ยวตั้มดูแลให้ครับ